สวัสดีครับ แจกสูตรหาลูกค้าใน Facebook ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไม่ควรจะใช้มวยวัดต่อไป ควรจะมีชั้นเชิงมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณสามารถเลือกได้เหมือนอาหารตามสั่งนะครับ อยากจะสั่งอะไรกับ Facebook ได้เลยนะครับ ดีกว่าที่คุณจะไปโพสต์แบบมั่วๆ แล้วเสียเวลานะครับ โพสต์ไปแล้วโดนบล็อก ไม่มีใครเห็นครับ ไม่เป็นที่น่าสนใจ สิ่งเหล่านี้ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณเข้าใจเรื่องของการโฆษณาใน Facebook เพราะ ขั้นต่ำนะครับ แค่ไม่กี่บาท ดีกว่าที่คุณจะเอาเวลาไปทุ่มกับสิ่งที่มันสูญเปล่า ครับ คุณใช้เงินแค่ สามสิบห้า บาทขั้นต่ำเนี่ย มีคนพบเห็นหลักร้อยนะครับ โอกาสที่จะตอบรับก็ย่อมมีนะครับ แค่ สามสิบห้า บาทเริ่มต้นนะครับ และกำหนดได้ตามสั่งได้หมดทุกอย่าง ขอแค่คุณตั้งค่าให้เป็นพอนะครับ สามารถพลิกแพลงใช้สิ่งอื่นๆได้นะครับ ทำธุรกิจ เชิญคนมาเป็นตัวแทนต่างๆเหล่านี้นะครับ ค่อยว่ากัน หรือว่าขายสินค้าก็ได้เช่นกันนะครับ หาลูกค้าบน Facebook นะครับ สูตรของผมจำง่ายๆนะครับ อันดับแรกเลย อย่าเพิ่งไปคิดถึงกลุ่มเป้าหมาย อันดับแรกให้คุณโพสต์เนื้อหาก่อนเลยนะครับ อะไรที่มีอะไรที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ให้โพสต์ลงไปในเพจ ปริมาณนะครับ มากๆ เพราะอะไร คุณจะสามารถใช้ลูกเล่นของ Facebook ได้เต็มที่นะครับหนึ่งคือ ไอ ดี เพจครับสองคือเชิญเพื่อนได้ เพราะว่าถ้าคุณมีเนื้อหาในเพจแล้ว คุณจะกล้าเชิญเพื่อน เมื่อเชิญเพื่อนเข้ามามีคนติดตามสักระยะหนึ่งคุณจะได้รับลูกเล่นหรือฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ ชื่อ ไอ ดี เพจที่กำหนดเองได้ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ใต้ใต้ชื่อเพจเนี่ยมันจะมี ไอ ดี เด้งขึ้นมา แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ ดังนั้นคุณต้องโพสต์ลงไป ที่สำคัญนะครับ เมื่อคุณมีโพสต์มากมายแล้ว ในการนำส่งโฆษณาคุณสามารถเลือกในในโพสต์ของคุณเนี่ยในในเพจนะครับ โพสต์ในเพจ นำไปทำโฆษณาหรือว่านำส่งออกไปได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ ดังนั้นโพสต์ในเพจจึงสำคัญมากนะครับ ผ่านนะครับ step ที่หนึ่งไปอย่างรวดเร็ว step ต่อไปเมื่อเมื่อ เข้าสู่การจัดการโฆษณา การใช้งานครั้งแรกจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เข้ามาก็คือมีหน้าในการสร้างโฆษณาขึ้นมา แต่ครั้งที่สองเริ่มมีนะครับ เข้าสู่หน้านี้แล้วอย่าเพิ่งงงนะครับ หมายถึงหน้าจัดการแคมเปญเก่าๆที่คุณเคยสร้างไว้ ไม่ว่าจะ Copy สร้างหรือว่าขยายนะครับ ขยายชุดโฆษณา Copy ตัวโฆษณาให้มีหลายโพสต์อะไรค่อยว่ากัน มันคือหน้าปรับแต่งอย่าเพิ่งงงนะครับ ถ้าเข้ามาในครั้งที่สองแล้วมันหน้าตาแบบนี้ ให้คุณคลิกสร้างใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ สร้างแคมเปญใหม่คลิกสร้างนะครับ ครับ ก็ทางเข้านะ ลืมบอกลืมลืมแนะนำนะครับ ครับ คือกดตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ไม่ว่าจะ Facebook Profile หรือ Facebook Fanpage คลิกคำว่าสร้างนะ เนี่ย ลากมาคำว่าโฆษณาเด้งเข้ามาหน้าตัวจัดการโฆษณาทันที มือใหม่เข้ามาปุ๊บมันจะหน้าตาแบบนี้นะ อย่าเพิ่งงงนะครับ ก็สามารถนะครับเลือกวัตถุประสงค์ของคุณได้เลย สูตรของผมคือหาลูกค้ามือใหม่แนะนำให้ติ๊กการมีส่วนร่วมและการเข้าถึงนะครับ ดูตรงนี้นะครับตัว ไอ เนี่ยเขาบอกว่าจะแสดงนำส่งโฆษณาของคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่เฉพาะเจาะจงนะ ก็ควรที่จะเทสแบบนี้ก่อน เพราะว่ามันจะราคาถูกมาก การมีส่วนร่วมคือเริ่มละเริ่มเน้นละเน้นอะไร คนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์ คนที่ชอบกดไลค์ คนที่ชอบคอมเมนต์นะครับเนี่ย ตามที่เขาแจ้งเลย ตรงเป๊ะนะครับ นี่นะ คนที่การกดถูกใจเพจอะไรต่างๆ หรือมีการการมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับ คนที่ไม่นิ่งดูดายนั่นเองนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ เลือกสองหัวข้อนี้ก่อนนะสำหรับมือใหม่ และราคาถูกมากสำหรับราคาแพงคืออะไร ตัวนี้ตัวหากินของ Facebook เลย วัตถุประสงค์ข้อความครับสำหรับคนที่เริ่มมีแฟนเพจเยอะเริ่มมีกลุ่มลูกค้านะครับ พฤติกรรมทักแชท inbox เนี่ยคือเขามองว่าโอกาสที่จะได้ลูกค้ามีสูง เขาจึงคิดราคาแพงมากนะครับ โอเค งั้นผมแนะนำทำทั้งสองแคมเปญนี้เลยนะครับ สร้างขึ้นมาเลยนะครับ จัดโปรขึ้นมาสองแคมเปญได้ทันทีนะครับ ผมเลือกการมีส่วนร่วมก่อนเลยแล้วกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ไม่มีอะไรต่างกันมากนะ ก็เลือกเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่าง โอเค ปิดปิดได้เลยนะครับ อะไรที่ตรงนี้เขาแนะนำให้เปิดคือปิดนะครับ ต่อไปคลิกดำเนินการต่อ สูตรนะครับ สูตรคืออย่างนี้ฮะ คุณจำตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย คุณติ๊กงบประมาณก่อนเลย เรื่องการจ่ายเงินสำคัญนะครับ อันดับแรกอย่าเพิ่งไปซีเรียสเรื่องอื่น ให้ติ๊กไปที่งบประมาณก่อนเลยกำหนดวงเงินก่อนนะครับ งบประมาณ ในส่วนการชำระเงิน แนะนำมือใหม่นะครับ ใช้เป็น True Money Wallet สมัคร V-Card ครับ ค่อยว่ากันไป search หาใน YouTube ของคุณครับ V-Card นะครับ สมัคร True Money Wallet ชำระเงินโฆษณา มีคนทำคลิปเยอะแยะนะครับ สมัครจดหมายเลขบัตรและนำมาชำระเงินใน Facebook ได้ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมบัตรเดบิตนะ True Money Wallet V-Card จบข่าวเลยครับกำหนดตรงนี้นะครับ ให้คุณเลื่อนมาเป็นตลอดอายุการใช้งาน มือใหม่เริ่มต้น เท่าไหร่ดีนะครับ โอเคเริ่มสัก สามร้อยหกสิบบาทนะครับสามหก ศูนย์ ครับ และนะครับ บวกลบประมาณสิบวันนะครับ ตอนนี้เดือนเดือนหก ก็ คลิกไปที่เดือนหกนะครับ ย้อนกลับไปเดือนหกมิถุนาเรียบร้อยแล้ว โอเค เดือนหก วัน อ่ะยี่สิบบวกไป สามสิบเออยี่สิบเก้าแล้วกันนะครับยี่สิบเก้า สองเก้า โอเคครับ ก็เกือบเกือบสิบวันนะครับ สามร้อยหกสิบบาทยี่สิบถึงยี่สิบเก้าประมาณสิบวันนะคุณผู้ชม แล้วคลิกตัวเลือกเพิ่มเติมนี่คือสูตรผมนะผมจะชอบใช้แบบนี้นะครับ คลิกเพิ่มเติมการเรียกเก็บเงินเนี่ย เขากำหนดให้เป็น impression นะครับไม่สามารถแก้ไขได้แต่ วัตถุประสงค์อื่นสามารถเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะการเข้าถึงให้เยอะที่สุดอะไรต่างๆค่อยว่ากันนะครับแนวโน้มต่างๆตรงนี้แต่ว่าวัตถุประสงค์ การมีส่วนร่วมนี้เขากำหนดให้เป็น impression การเนี่ย เวลาแสดงโฆษณาเนี่ยติ๊กแก้ไขนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรนะครับแต่ว่าส่วนมากเขาก็แก้ไขกันทั้งนั้นนะนะครับอ่า เริ่มต้นที่ นี่ครับติ๊กไปเลยหกโมงเช้า ติ๊กเรื่อยไปนะครับ ยาวเฟื้อยไปจนถึง ประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ เนี่ยไม่ต้องพักเบรกเวลาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ติ๊กยาวแบบนี้ได้เลยนี่คือสูตรครับ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับหกโมงเช้าถึงประมาณสี่ทุ่ม โอเค การนำส่งมาตรฐานนะครับ นี่คือเคลียร์เรื่องนี้เรื่องจ่ายเงินเคลียร์ให้ผ่านก่อนนะครับแล้วและดูตรงนี้นะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมยังไม่ตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีโอกาสเข้าถึง หนึ่งพัน ถึงเกือบ สามพัน คนต่อวันโอกาสการเข้าถึงนะและโอกาสการมีส่วนร่วม คุณดูนี่ฮะ เกือบ สองร้อย กว่านะครับใช้เงินแค่สามสิบหกบาทประมาณนี้นะครับเนี่ย แต่ยังไม่ไปกำหนดกลุ่มเป้าหมายเมื่อกำหนดเสร็จแล้วละ ไอตัวการเข้าถึงอาจจะลดลงนะครับ ผ่านนะครับเรื่องนี้สองหัวข้อที่สอง ให้คุณไปติ๊กที่กลุ่มเป้าหมายเห็นไหมครับยังไม่ต้องซีเรียสเรื่องใส่โพสต์อะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าโพสต์เราโพสต์ลงไปในแฟนเพจทั้งหมดแล้วที่ผมแนะนำนะโพสต์ปริมาณมากๆที่ผมแนะนำช่วงแรกนะไม่ต้องไปซีเรียสเลย นะครับ ต่อไปครับไปที่กลุ่มเป้าหมายครับ ติ๊กตรงนี้อ่ามันไปอย่างรวดเร็วมันเลื่อนให้อย่างรวดเร็วครับ มือใหม่ครับ ติ๊กสร้างใหม่ได้เลยนะครับตำแหน่งที่ตั้งต้องเช็คดูด้วยนะมันเป็นประเทศไทยหรือยังนะครับ โอเค อายุ นะเพศอายุเหล่านี้ไปแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับมีผลต่อตัวเลขการเข้าถึงนะครับ อายุสักประมาณถ้างบน้อยก็ สักประมาณสามสิบไปจนถึงหกสิบ นะแต่ว่า ในส่วนตัวความคิดของผมนะคนอายุหกสิบกว่าเนี่ยถือว่า กลุ่มเป้าหมายที่ดีนะครับคุณผู้ชม ผมเลือกไว้หกสิบห้าบวกแล้วกัน นะครับถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ดีอยู่นะครับ แม่แม่ป้าป้าเนี่ยถือว่าทำงานออนไลน์ได้ ดีเยี่ยมมากนะครับผมเลือกสักยี่สิบแปดไปจนถึงหกสิบห้าแล้วกันนะครับ โอเคทุกเพศครับหรือ นะฮะสูตรอีกกรณีหนึ่งเลือกเฉพาะผู้หญิงครับสำหรับคนที่ทำงานออนไลน์ต่างๆนะครับเพราะว่าผู้หญิงจะมีความสนใจในส่วนตัวนะแต่ว่าถ้าเลือกทั้งชายหญิงก็โอเคฮะโอเค ครับ รายละเอียด โอเค ครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ตรงนี้นะครับ ให้คุณแก้ไขสำคัญที่สุดเลยนะครับในหน้านี้คือสำคัญตรงนี้เลยนะครับ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดนะครับ คลิกแก้ไขตรงนี้เลยนะครับ สรุปง่ายๆจดเลยก็ได้นะครับว่า มีอยู่สามหัวข้อหลักๆเท่านั้นเองนะครับใน Facebook โฆษณาสามหัวข้อคลิกตรงนี้นะครับเนี่ย ข้อมูลประชากรความสนใจและพฤติกรรมนี่คือหัวข้อหลักของ Facebook ทั้งหมดทั้งโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันมีแค่สามหัวข้อแต่ไม่ต้องไปติ๊กเลือกทีละหัวข้อนะ นะครับไม่ต้องติ๊กทีละหัวข้อผมแนะนำให้คุณ พิมพ์ค้นหาตรงนี้นะครับในหัวข้อนี้ คิดอะไรไม่ออกนะครับคุณผู้ชม ให้พิมพ์คำว่าผู้ดูแลเพจ ครับผู้ดูแลเพจ อ่ะนะผู้ ดูแล นี่คือสูตรครับ เพราะ คนที่เป็นผู้ดูแลเพจเนี่ยนะครับ นะ คือ เขาเขาเล่นเฟซนะครับ อยู่เป็นประจำคนที่เป็นแอดมินเพจคือค่อนข้างที่จะใส่ใจเรื่องการเล่นเฟซพอสมควรนะครับ คิดอะไรไม่ออกให้ติ๊กผู้ดูแลเพจเข้าไปนะครับโอ้โหคุณคุณดูนี่ฮะกลุ่มเป้าหมายสี่ล้านกว่าแล้วนะครับหลังจากนั้นครับ คุณอาจจะ ครับ Copy ข้อความ โอเคคัดลอกวาง ครับ เนี่ย คุณอาจจะเพิ่มผู้ดูแลอย่างอื่นนะครับผู้ดูแลเพจความงามอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วแต่ ครับ แล้วแต่กลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับ เนี่ยฮะเลือกกลุ่มการเลือกกลุ่มเป้าหมายหลักๆและสูตร สูตรที่สองนะครับนอกจากผู้ดูแลเพจหรือว่าคนที่เล่นเฟซบ่อยๆแล้วนะครับสูตรที่สองคือ ชื่อเพจดังๆนะครับอย่างเช่นเพจของอาจารย์บัณฑิตชื่อเพจอะไรแต่มันไม่ได้มีโชว์ขึ้นมาทุกเพจนะหมายความว่าอาจจะนะครับอย่างเช่นอาจารย์บัณฑิตนะครับผมพิมพ์บัณฑิตดูดี ครับ คนที่ชอบแรงบันดาลใจอะไรต่างๆถือว่าเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ประมาณนี้นะยกตัวอย่างแค่ยกตัวอย่างสองหัวข้อผู้ดูแลเพจแล้ว แล้วก็เกี่ยวกับ เพจชื่อดังต่างๆนะครับนี่คือพิมพ์แบบนี้นะครับนี่คือสูตร นะให้คุณพิมพ์ ไม่รู้ว่าจะเด้งขึ้นมาในส่วนของ เป็นความสนใจหรือข้อมูลประชากรหรือพฤติกรรมในหัวข้อหลักๆสามหัวข้อนี้ก็อย่างใดอย่างหนึ่งก็คุณก็พิมพ์นะครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมา ครับ นี่คือการเลือกความสนใจแบบพิมพ์นะผมมันมันเยอะมากไงเราไม่รู้ว่าเราจะไปกำหนดยังไงนะครับดังนั้นคุณต้องวิเคราะห์ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณจะ แฝงตัวอยู่หรือว่าถูกใจเพจ อะไรเป็นพิเศษนะครับคุณก็พิมพ์ได้เลยนะครับ เรื่องของอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพนะครับพิมพ์สุขภาพมันโชว์อะไรขึ้นมาคุณก็เลือกได้เลยนะครับเพราะว่า Facebook เนี่ยภาษาภาษาไทยเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะบรรจุอะไรให้เรานะครับก็บรรจุเท่าที่ นะเท่าที่ สามารถบรรจุได้ คุณดูเนี่ยครับผมพิมพ์สุขภาพเนี่ยอาหารสุขภาพต้องดูรายละเอียดนะลากเมาส์มาดูอ่านดูรายละเอียดว่ามันคืออะไรมันคือความสนใจครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพเห็นไหมครับการดูแลสุขภาพเคล็ดลับสุขภาพอะไรต่างๆเราต้องวิเคราะห์ให้ออกนะครับ คำหรือว่า keyword เหล่านี้มันหมายถึงอะไรนะครับ คลับสุขภาพเนี่ยมันคืออะไรคุณลองอ่านดูตรงนี้นะครับมันคือคนที่ถูกใจเพจเกี่ยวกับคลับสุขภาพนะครับการรับประทานอาหารสุขภาพคือ นะเพจเกี่ยวกับอาหารสุขภาพ เราต้อง ให้มันแตกฉานมากไปกว่านี้ว่า อาหารสุขภาพเหล่านี้ ใครบ้างที่จะมากดถูกใจ นะครับหรือว่าจะเกิดจากการปั๊มไลค์หรืออะไรต่างๆเราต้องวิเคราะห์ให้ถูกนะครับ ผ่านนะครับนี่คือการเลือกกลุ่มเป้าหมายให้พุ่งไปยังสิ่งเหล่านั้น แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับคุณผู้ชมสำคัญคือจุดนี้ครับ จำกัดเออตรงนี้ก่อนเลยเพิ่มคนที่ไม่ต้องการรวมหมายถึงว่าคัดคนออกครับ นะครับคัดคัดใครออก ครับ หลักๆเลยสูตรนะครับสูตรจดได้เลยนะครับผมแนะนำเกี่ยวกับคาสิโนนะครับลองพิมพ์นะครับพิมพ์ค้นหาคาสิโน เห็นไหมครับเพียบเลย พยายามเอาออกให้หมดเลยนะครับมีเท่าไหร่เอาออกให้หมดเลยนะติ๊กติ๊กเลยนะติ๊กตรงนี้คาสิโน นะครับคาสิโนออนไลน์เนี่ยคัดลอก double click คัดลอกวางครับเนี่ยคาสิโนแล้วมันเด้งขึ้นมารอบสองนะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกครับ นะแล้วก็วางวาง keyword ที่เราคัดลอกไว้เนี่ย แล้วมันเด้งขึ้นมาติ๊กไปเรื่อยๆนะครับสูตรที่หนึ่งคือคาสิโนถูกต้องไหมครับต่อไปครับสูตรที่สองพิมพ์คำว่าเกมครับคนที่เล่นเกมเอาออกให้หมดเลยนะเนี่ยผมไม่สนใจอ่ะ นะเกี่ยวกับเกมผมติ๊กออกหมดเลยนะครับ คนที่เล่นเกมก็รู้ๆกันอยู่พฤติกรรมคนเล่นเกมคือไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคนะเกมคาสิโนอะไรที่มันเป็นด้านลบอ่ะ พิมพ์แล้วคัดออกนะมันเยอะมากนะครับนี่คือสูตรส่วนตัวของผมนะ ผ่านนะ สองหัวข้อเลยนะหนึ่งหนึ่งก็คือ กลุ่มเป้าหมายที่จะพุ่งไปสองคือคัดออกสามจำกัดให้แคบลงสำคัญเลยจุดนี้นะครับจำกัดอะไรให้แคบลง คุณต้องการให้กลุ่มเป้าหมายของคุณโฟกัสอะไรมากเป็นพิเศษสมมุตินะครับส่วนตัวผมคือ ผมต้องการคนที่เป็นแอดมินเพจมีจิตใจดีงามติดตามอาจารย์บัณฑิตนะครับและ สำคัญเลยที่ผมจะโฟกัสคือต้องเป็นนักการตลาดนะครับผมพิมพ์สมมุตินะ การตลาด เนี่ยถ้าผมจะโฟกัสเรื่องการตลาดนักการตลาดนักโฆษณานะครับการตลาดอาจจะเป็นแค่ความสนใจ ที่แบบว่าอาจจะกว้างเกินไปนะครับอ่ะเพิ่มเข้าไปจำกัดให้เป็นนักการตลาดต่อไปจำกัดอะไรอีก อีก keyword หนึ่งโฆษณาแล้วกันนะครับคนที่ชื่นชอบการโฆษณานะครับ ความสนใจโฆษณา คนที่ชอบการตลาดการโฆษณาก็หนีไม่พ้นพวกพ่อค้าแม่ขายออนไลน์นักธุรกิจเครือข่ายเหล่านี้ถูกไหมครับเราต้อง ให้มันแตกฉานว่าในแต่ละ keyword เนี่ยคือใครบ้าง นะครับ ติ๊กไปเลยนะครับเอาจำกัด ติ๊กไปเรื่อยๆนะครับถามว่าจำกัดได้สักเท่าไหร่คือมันแล้วแต่กลุ่มเป้าหมายของคุณว่า คุณจะตี ให้มันแตกฉานออกมาว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยควรจะจำกัด ในหัวข้ออะไรบ้างบางคนก็อาจจะจำกัดสั้นๆนะครับแค่หัวข้อเดียว ครับบางคนอาจจะต้องจำกัดให้หลากหลาย keyword ก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะสรุปเลยนะครับผมเลือก ความสนใจเกี่ยวกับ ครับปรัชญาการดำเนินชีวิตและเป็นผู้ดูแลเพจ ครับสิ่งที่ผมคัดออกคือคาสิโนออนไลน์เออ มันอยู่แถวๆนี้แหละนะครับเนี่ยผมคัดออกคือพวกคาสิโนออนไลน์ที่สำคัญผมจะโฟกัสเนี่ยผมโฟกัสคนที่เป็นนักการตลาดและโคและรักการโฆษณาออนไลน์ประมาณนี้นะครับจริงๆผมอาจจะต้องเพิ่มรายละเอียดให้เยอะกว่านี้แต่ว่าเวลาจำกัด นะครับคร่าวๆเอาแบบลวกๆแต่ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เคลียร์จบนะครับเรื่องกลุ่มเป้าหมายแค่คุณโฟกัสคำนี้จบข่าวเลย การกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดหาให้เจอนะครับมันอยู่ด้านล่างของเนี่ยชื่ออายุเพศเหล่านี้นะครับเนี่ยแค่คุณคลิกรูปดินสอแล้วมันเข้าสู่โลกกว้างทันทีเลยนะครับ เป็นปุ่มเล็กๆแต่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนยอดขายของคุณได้เลยนะครับ โอเค จากนั้นครับตำแหน่งการจัดวางครับ ผมแนะนำให้แก้ไขกำหนดเองนะ ไอสตรง stream เนี่ยติ๊กออกได้เลยนะครับ Instagram ยังยัง มีลุ้นอยู่นะเพราะว่าคลิปวิดีโอมันก็ไม่แน่นะครับถ้ามัน สั้น น้อยกว่าสามนาทีมันก็อาจจะโชว์ใน Instagram นะครับแต่ถ้านะ ติ๊กออกเลยก็ได้นะครับแกมติ๊กออกเหลือไว้แค่ Audience Network ในเครือข่ายของเขาแค่นั้น นะครับกลุ่มเป้าหมายตำแหน่งงบประมาณผ่านนะครับการจ่ายเงินเรียบร้อย ทีนี้ครับติ๊กมาตรงนี้นะครับ หัวหมวดโฆษณาเนี่ยธุรกิจที่ต้องการโฆษณา นะครับ ก็แน่นอนมันเป็นเพจที่เราเลือกไว้อยู่แล้วนะครับเลือกดูนะว่ามันเป็นมันเราจะทำโฆษณาเพจไหนนะครับธุรกิจตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาติ๊กเรื่องของการเลือกโพสต์หรือว่าชิ้นงานโฆษณานะครับเออสลับเพจให้มันถูกต้องเห็นไหมฮะ กำลังจะไปนู่นเลยคนละเพจเลยนะครับ อ่ะผมติ๊กเลือก เพจตรงนี้แล้วกันนะครับแจกเครื่องมือของ YouPick ครับ ทีนี้ ชิ้นงานโฆษณาติ๊กมาที่หัวข้อชิ้นงานโฆษณาครับ ไอการติดตามข้ามเลยนะไม่ต้องไปสนใจเลยนะ มันซับซ้อนครับ Facebook Pixel ไม่ต้องใช้งาน ครับให้คุณติ๊กเลือกโพสต์ครับ ก็เลือกจากโพสต์ในเพจที่ผมแนะนำให้คุณเนี่ยไง ครับ โอเคนะ ติ๊กอ่ะผมเลือกโพสต์นี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็คลิกดำเนินการครับจบข่าวเลยในการเลือกสื่อเข้ามาในโฆษณานะครับ คือคุณทำ Facebook Ad แต่ไม่ใช่ boost post หน้าเพจนะนี่คือทำในเว็บโฆษณาโดยตรงถ้าการ boost post หน้าเพจคือมันไปกระตุ้นให้คนเข้ามากดไลค์กับคอมเมนต์แค่นั้นแหละแต่เราจะโฟกัสลูกค้าไง นำส่งโฆษณาแบบ เขาเรียกว่าตามสั่งเออนะครับเรากำหนดเองได้ ครับเห็นไหมครับ แล้วเมื่อคุณเลือกโพสต์เนี่ยมีใครคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆมันจะไปโชว์หน้าเพจอยู่ดีคุณผู้ชม นะเนี่ย เพราะว่ามันสามารถเพิ่มปุ่มได้ครับคุณผู้ชมคลิกเพิ่มปุ่มได้เลย อ่ะโอเค ปุ่มอะไรนะครับ ถ้านี่ครับ คุณจะใช้เป็น ไลน์ โอ เอ ก็แค่เข้าไปในหน้า ไลน์ Official Account คัดลอกลิงก์มาวางค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยว เนื้อหาอื่นๆอยู่ในตัว i มุมขวานะครับ ให้คุณกดหน้าจอแล้วไปที่ตัว i มุมขวา ผมฝากคลิปที่เกี่ยวข้องไว้ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ โอ เอ หรือว่าพื้นฐานโฆษณาอะไรต่างๆครับผมอาจจะไปอย่างรวดเร็วคือโคตรย่อไม่เกินสามสิบนาทีเนี่ยให้คุณเข้าใจถือว่าไม่บ้าก็อัจฉริยะมีสองอย่างนะครับคุณผู้ชม ก็ ย่อแล้วนะถือว่าย่อที่สุดแล้ว ครับ แล้วก็คัดลอกนะ โอเค คัดลอกในหน้าหลักหน้า Home นะครับ Line Official Account ไปคัดลอกลิงก์ไอ Gen Friend เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับคำว่าคัดลอกลิงก์ Direct Link คัดลอกครับ กลับไปที่เอ่อเนี่ยฮะตัวจัดการโฆษณา โอเค แล้ววางครับ เลือกดูปุ่มนะครับ ปุ่มดำเนินการใช้คำว่าอะไรดีเอ่ยครับ ขอทราบราคาแล้วกันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ คุณจะเลือกหัวข้ออะไร อัปเดตโพสต์ครับ แล้วมาดูตรงนี้นะครับ ปุ่มมันจะโชว์ว่า ขอทราบราคานะครับรีบจับจองสมัครเป็นเนี่ยฮะ Youpiker อะไรต่างๆนะครับ ขอทราบราคากดปุ๊บ แล้วไปที่ Line Official Account ทันทีนะนะครับ สั่งได้ดั่งใจเลยนะคุณคุณผู้ชม โอเคครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ จบข่าวเลยนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่กดยืนยันนะครับอ่ะเลื่อนลงไปด้านล่างนี่ครับ ยืนยันจบข่าวเลย แล้วรอรอดูแจ้งเตือนของ Facebook Profile ของคุณนะว่าโฆษณาอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ หรือคุณจะเข้ามาแล้วดูในตัวจัดการตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป จบข่าวจบแล้วนะ เมื่อคลิกยืนยันคือจบข่าวเลย จะผ่านหรือไม่ผ่านอีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่ผ่านแสดงว่า หนึ่ง ตัวอักษรในหน้าวิดีโอมันเยอะเกิน และถ้อยคำหรือ description คำบรรยาย มันขัดมาตรฐาน คุณต้องพยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่มันล่อแหลมนะครับ พยายามให้มันน้อยที่สุดมือใหม่นะครับคำบรรยายให้น้อย แคปชั่นต่างๆให้น้อยๆเอาไว้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังแล้วรูปภาพนะมันถ้าเงื่อนไขเหล่านี้มันผ่านคือจบข่าวเลยนะครับ ยังไงมันก็รันโฆษณาให้คุณ โอเคนะครับ ให้คุณเข้ามาดูที่ตัวจัดการคลิกที่ตัวจัดการโฆษณาตรงนี้นะ โอเค จากนั้นครับมันจะโชว์ผลงานของคุณว่าแคมเปญนี้มันกำลังทำงานอยู่หรือไม่อะไรต่างๆนะครับ รวมไปถึงการปรับแต่งโฆษณาเกี่ยวกับการจ่ายเงิน การตั้งค่าต่างๆ มันจะอยู่ในหน้าตัวจัดการโฆษณาทั้งหมดเลยนะ ครับ มันจะโชว์ในหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับ คุณก็สามารถกดเมนูมุมซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าอื่นๆที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับ ค่อยว่ากันนะครับ มันตั้งค่าได้หลากหลายครับ ยั่วเยี้ยครับ